ทุกคนรู้ไหมครับว่ากลางเมืองเพชรบุรีมีวังเก่าบนยอดเขาที่สวยงามและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ ซึ่งสถานที่ที่ผมกำลังพูดถึงนั่นคือพระนครคีรี หรือที่เราคุ้นชื่อกันว่าเขาวัง เขาวังไม่ใช่แค่เพียงโบราณสถานธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่พระมหากษัตริย์เคยทรงเสด็จมาประทับอีกด้วย ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินเล่นที่เขาวังหรือพระนครคีรี สถานที่ที่สำคัญของจังหวัดเพชรบุรี ที่นี่ไม่ใช่มีเพียงแค่ความสวยเท่านั้นนะครับ แต่ยังเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเรื่องราวที่น่าสนใจ ถึงผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไม่ได้ครบทุกจุดนะฮะ แต่ในคลิปนี้ขออาสาพาไปเที่ยวชมมุมเล็กๆที่หลายคนอาจมองข้าม ทั้งบรรยากาศรอบพระที่นั่ง วิวจากบนเขา และสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ที่ยังงดงามอยู่ ถ้าใครกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบสงบ ได้ทั้งความรู้และความประทับใจ ลองตามไปชมคลิปนี้ด้วยกันนะครับ แต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากพร้อมกันแล้วไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ
ตอนนี้เรา มาด้านหลังของ อ่าอะไรนะคะ เขาวังนะคะ
จะมาขึ้นรถราง
นี่ตรงนั้นจะเป็นรถรางด้านบน เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่าตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บริเวณของ Cable Car Arcade ก็เป็นจุดที่เราจะมาขึ้นรถรางไฟฟ้านะครับ เพื่อขึ้นไปยังบริเวณเขาวังนะก็คือเป็นบริเวณด้านหลังห้องจำหน่ายบัตรรถรางไฟฟ้าขึ้นพระนครคีรีบรรยากาศของตรงนี้ก็จะมี ร้านค้าร้านอาหารเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยอยู่เพียบเลยนะมีคาเฟ่ด้วย นะตรงนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวเวลาไม่พอเนาะแล้วค่อยลงมาข้างล่างก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเนาะก็จะเป็นจุดที่มีจุดเช็คอินถ่ายรูปแล้วก็นั่งนะฮะสำหรับชมบรรยากาศด้วยนะ มีสองฝั่งแบบนี้เลยครับ นี่ให้ดูนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไป ซื้อตั๋วกันก่อน ก็บัตรขึ้นลงนะฮะแปดสิบบาทผู้ใหญ่นะถ้าเด็กสิบห้าบาทนะความสูงไม่เกินเก้าสิบเซนติเมตรฟรีรับเฉพาะเงินสดนะครับ นี่นะครับทุกคนเราได้บัตรมาแล้วนะไป เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกัน นี่นะครับไปขึ้นรถราง ทั้งขึ้นนะ อ่าทุกคนเดี๋ยวให้ดูนี่รถรางไปแล้ว ก็ค่าเข้าชมนะยี่สิบบาทนะครับผม นักท่องเที่ยวชาวไทยมาขึ้นบริเวณรถรางไฟฟ้าก็คืออำนวยความสะดวกขึ้นไปข้างบนก็ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยหกสิบบาทเนาะรวมแล้วก็คือแปดสิบบาทสำหรับตั๋วท่านเด็กก็สิบห้าบาทลดเวลาในการเดินขึ้นนะถ้าใครที่สะดวกเดินก็จะไปขึ้นอีกทางหนึ่งได้ นะแต่ว่าเราทำเวลาเราไม่สะดวก รถรางมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรา จะขึ้นรถรางนะ ตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผมเราก็มาถึงจุดขึ้นรถรางไฟฟ้านะครับบริเวณด้านหลังเขาวังเนี่ยจะเปิด แปดโมงครึ่งนะฮะจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศเวลาหนึ่งชั่วโมงอาจจะเดินไม่ทั่วแต่ว่าก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมคร่าวๆนะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างบนกันตอนนี้รอรถรางขึ้นนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่าเขาวังเป็นโบราณสถานเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นพระราชวังฤดูร้อนที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ตั้งอยู่บนยอดเขาใหญ่กว่าสามยอดตั้งอยู่ที่ตำบลคลองกระแซงอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี สำหรับเขาวังนั้นนะครับเป็นโบราณสถานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดเพชรบุรีและกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเพชรบุรีโดยปริยายซึ่งความงดงามของพระนครคีรีนั้นนะครับได้เผยโฉมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่โดยครั้งที่พระองค์นะฮะทรงแปรพระราชฐานขึ้นมาบนยอดเขาแห่งนี้และทรงพอพระราชหฤทัยอย่างมากโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาคเป็นหัวเรือใหญ่ในการก่อสร้างวังที่ประทับบนยอดเขานี้จนสำเร็จเรียบร้อยเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามและได้พระราชทานนามว่าพระนครคีรีแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับกลับนิยมเรียกติดปากว่าเขาวังมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงจุด รถรางนะฮะที่บนเขาวังกันแล้วนะครับ ให้ทุกคนดูว่าสูงไหม โอ้สูงมากครับ โอเคครับตอนนี้ก็ บ่ายสามโมงสามสิบห้าครับ มีเวลาอยู่อีกประมาณ ห้าสิบห้านาที เนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวไป <laughs> ชมบรรยากาศ บางจุดเนาะ ไม่ได้ไปทั้งหมด อืม เข้าทางนี้ เอาบัตรบัตร อ่าเดี๋ยวพี่เขาจะตรวจบัตรนะครับ ไปทุกคนข้างบนนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะแต่ว่าเราถ่ายรูปไม่ได้นะฮะถ่ายวิดีโอไม่ได้ด้วยก็แค่ไปชมพิพิธภัณฑ์ของรัชกาลที่สี่ นะครับ นี่ ชมบรรยากาศ
แดดไม่ค่อยร้อน
อ่าเรามาตอนเย็นด้วยแต่ไม่ให้ร้อนถ้ามากลางวันนี่คือน่าจะแบบ แต่มันมีอะไรตัวเอง ต้นไม้เหมือนที่เราไปที่ไหนนะคะ
โอ้
หนึ่งสองสามเกาะเกาะเกาะ
ตัวเก็บ
ไปเกาะสีชังนะฮะไปพระราชวัง ไปพระจุฑาทุตราชฐานนะก็จะมี อย่างนี้เลยนะฮะเป็นต้นลีลาวดี ข้างบนนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะ เดี๋ยวค่อยมาชมเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบริเวณจุดอื่นก่อนนะในส่วนของบนเขาวัง บรรยากาศต้นไม้สวยงามครับ อืม อันนี้เป็น จุดประชาสัมพันธ์
ขึ้นชมทางด้านนี้ได้เลยนะคะ
นี่
ค่ะขึ้นบันไดได้เลย
ครับปิดกี่โมงครับ
ด้านบนจะเป็นสี่โมงสิบห้านะคะ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ก็ จะมีจุดบอกนะครับผม เขาวังก็จะมีทั้งหมดสาม เขาสามลูกนะทุกคน จะมีวัดพระแก้วน้อยพระธาตุจอมเพชรพระราชวังเวียงชัยนะเดี๋ยวเราจะไปกันที่หอพระก่อนนะทุกคน หอพระก็อยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์นะ ก็พิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาจะถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรไม่ได้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ นี่จุดที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นตรงต้นเขาอีกยอดหนึ่งนะก็จะเป็นพระปรางสีแดงอันนั้นน่าจะเป็นวัดนะเป็นวัดที่สร้างแบบอยู่ในวังอันนี้ก็คือรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านทรงสร้างขึ้นนะครับเป็นพระราชวังฤดูร้อนนะ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นหอพระนะฮะทุกคน
สำหรับหอพิมานเพชรมเหสวนและอาคารประกอบ หอนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาขนาดเล็กด้านทิศตะวันออก หน้าพระที่นั่งเพชรภูมิไพโรจน์เป็นกลุ่มอาคารขนาดเล็กชั้นเดียวยกพื้นสูงสามหลังประกอบด้วย หอพิมานเพชรมเหสวนหรือเรียกว่าหอศาสตราคม เป็นหอกลางที่มีขนาดใหญ่กว่าสองหอด้านข้างนะครับ หอต่อมานะฮะนั่นคือหอเทพารักษ์หรือหอพระภูมิ ตั้งอยู่ทางด้านขวาของหอกลาง เป็นที่สำหรับประดิษฐานเทวรูป และหอประโคมสังคีตตั้งอยู่ทางด้านซ้าย เป็นที่สำหรับประโคมในคราวประกอบพิธีกรรม
เปรี้ยวเลย
แล้วก็ข้างหลังของหอพระนะทุกคนก็จะเป็นจุดชมวิวได้แต่ว่าก็ยังมี ต้นต้นไม้บังอยู่นะไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นแต่ก็ลมก็เย็นนะครับ ฝนก็จะเป็นเจดีย์นะ โอเคครับทำเวลาครับน้องปลา เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็น
ไม่ครบ
พาน้องปลามา ชมแล้วก็ตากแดดเยอะมากเลยครับทุกคนสงสารน้องปลาก็กดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะครับผมกดถูกใจกดแชร์ก็ได้นะเป็นกำลังใจให้ด้วย ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อ ตรงนี้นะครับจะปิดนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะ ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนะครับคือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรีนะฮะต้องบอกว่านะครับจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่เรามาชมที่ประทับของรัชกาลที่สี่ได้นะฮะแต่ว่าตรงนี้เราจะไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพข้างในได้นะครับผมแต่ว่าเราสามารถไปชมได้นะ โอเคทุกคนเมื่อสักครู่เราไปชม วังเนาะพระที่นั่งนะฮะก็คือเป็นวังของรัชกาลที่สี่ก็คือเป็นที่บรรทมเป็นจุดรับแขกห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายภาพแต่ว่าสามารถรับชมได้ปิดนะครับ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีถ้ามาก็รีบมาดูก่อนแล้วก็พอออกมาข้างนอกเราก็จะพาทุกคนไปชมจุดอื่นๆต่อ
เมื่อเราเดินออกมาจากพระที่นั่งปราโมทมไหสวรรค์นะฮะเราก็จะมาเจอกับพระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาทซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตก ซึ่งพระที่นั่งองค์นี้นะครับมีลักษณะเป็นปราสาทจตุรมุขยอดปรางห้ายอด มียอดปรางใหญ่อยู่ตรงกลางและยอดปรางเล็กมีทั้งสี่มุม ตัวปราสาทตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นตั้งอยู่บนฐานสูงซ้อนกันสามชั้น แต่ละชั้นมีระเบียงลูกกรงแก้วโดยรอบ ที่ฐานชั้นเดียวกับตัวปราสาทมีหอไฟรูปโดมโป่งที่มุมทั้งสี่ปัจจุบันนะครับภายในพระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาทประดิษฐานพระบรมรูปหล่อสำริดพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์แบบใหม่ที่มีพระราชดำริขึ้น ถัดมานะครับข้างหน้าที่ทุกคนกำลังเห็นนั่นคือพระที่นั่งราชธรรมสภาตั้งอยู่ด้านหน้าทางทิศตะวันออกของพระที่นั่งเวชยันต์วิเชียรปราสาทเป็นพระที่นั่งชั้นเดียวยาวคล้ายเก๋งจีนประตูและหน้าต่างทำเป็นวงโค้งตกแต่งด้วยเสาติดผนังหัวเสาเป็นศิลปะกรีกแบบไอโอนิก
ไป ก็ได้ยินเสียงรถนะฮะขึ้นมาข้างบนเนี่ยถ้าเขามีงานนะครับช่วงของงานพระนครคีรีเนี่ยครับถ้าใครขึ้นมาก็จะได้เห็นพลุนะฮะบริเวณนี้ก็มาชมกันได้ที่เขามากันนะแต่ผมไม่ได้มาเพราะว่าน้องปลาไม่สบายช่วงนั้นนะ อ่ะโอเคตรงนี้น่าจะเป็นหอชัชวาลเวียงชัยนั่นแหละครับทุกคน สไตล์แบบนี้
หอชัชวาลเวียงชัยหอนี้สร้างเป็นทรงกลมสูงคล้ายกระโจมไฟมีบันไดเวียนภายในเพื่อขึ้นสู่ด้านบนชั้นบนโดยรอบเป็นระเบียงประดับลูกกรงลูกแก้วกระเบื้องเคลือบสีเขียวโดยหลังคารูปโดมมุงด้วยกระจกโค้งภายในโดมห้อยโคมไฟเมื่อจุดไฟยามค่ำคืนนะฮะจะส่องแสงเห็นไปไกลถึงชายทะเลและจากชั้นบนสุดสามารถรับชมวิวทิวทัศน์เมืองเพชรบุรีได้โดยรอบตลอดจนถึงชายทะเลเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศวิวของเมืองเพชรบุรีกันเลยนะครับ
นั่นก็จะเป็น อีกเขาลูกหนึ่งแล้วเขาลูกหนึ่งจะมีทั้งหมดสามเขานะ บริเวณของ เขาวังเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดที่สามารถชมวิว ของเมืองเพชรบุรีได้เลย นะทุกคน นี่ เมื่อสักครู่เราไปตรงนู้นมา โรงเรียนของพระที่นั่งก็คือที่ประทับของรัชกาลที่สี่ นะครับโซนที่ห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ โอ้ตรงนี้ลมเย็นครับ แล้วก็จะเห็นวิวนะของ เมือง เพชรบุรี มันก็จะเป็นพระปรางน่าจะเป็นวัดนะเดี๋ยวซูมให้ดู จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะ แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขาอีกลูกหนึ่ง ต้องบอกว่านะครับบนเขาวังเนี่ยจะมีเขาทั้งหมดสามลูกนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมจุดอื่นต่อนะ อันนี้จะค่อนข้างชันนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ระวังด้วยนะถ้าขึ้นมานะแต่ว่าถ้าใคร ไม่สะดวกขึ้นมานะก็ชมโควิดนนท์ได้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูความสูงอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปต่อ อ่ะเดี๋ยวลงทางนี้ครับ นี่มุมนี้ก็สวยครับ
อ๋อที่เราถ่ายสอง
เมื่อสักครู่นะครับผมเราก็พาทุกคนไปชมวิวนะมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาลงไปข้างล่าง ก็อาจจะเดินไป อีกจุดหนึ่งนะแต่ว่า เขาอีกสองลูกเนี่ยอาจจะไม่ให้เดินไปบนนี้นะครับจะปิดให้บริการนะครับผม สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่าในเขาลูกที่สองกับลูกที่สามเขาจะปิดตั้งแต่สี่โมงจุดตรงนี้ก็คือเขาลูกที่หนึ่งบริเวณของ เอ่อพระที่นั่งนะในจุดที่เป็นที่ประทับของรัชกาลที่สี่เนี่ยพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาจะปิดสี่โมงสิบห้าแล้วก็บริเวณโดยรอบที่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยจะปิดทั้งสี่โมงครึ่งดังนั้น รถรางถ้าใครขึ้นรถรางมาก็จะปิดสี่โมงครึ่งเช่นเดียวกันแล้วใครที่ไม่ทันรถรางที่
ต้องเดินลง
นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วง
เย็น
เย็นนะสี่โมง
สี่โมง
นะสี่โมงเย็นนะทุกคนตอนนี้หน้าดำมาก ตากแดดทั้งวันเลย นะครับก็เห็นใจน้องปลานะครับผมก็เพื่อนๆสามารถสนับสนุนด้วยการกดปุ่ม Super Thanks นะครับหรือครีมกันแดดจะเข้าก็ได้นะให้น้องปลาทาแล้วก็เดี๋ยวจะ insert เป็น tie-in ให้นะฮะยังไงก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ครับทุกคนตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีนะฮะรถรางก็จะปิด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับใครที่ยังค้างอยู่ข้างบนก็เดินลงนะ โอเคนี่อย่างที่บอกนะครับสามารถสนับสนุนน้องปลาได้
สปอนเซอร์เขาได้
อ่าสปอนเซอร์ tie-in ได้นะครับหรือว่าจะ สนับสนุนด้วย Super Thanks นะครับคอมเมนต์ได้ บอกได้เลยขอบคุณล่วงหน้าครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรางกลับกันนะ นี่จุดขึ้นรถรางไฟฟ้าก็คือลงทางนี้นะทุกคน ก็จะเห็นวิวเมืองเพชรบุรีเช่นเดียวกันนะตรงนี้ นี่นะครับ ก็ต้องเอาบัตรให้พี่พนักงานนะครับ โอเครถจะออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ถึงแล้ว
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการมาเที่ยวที่เขาวังจังหวัดเพชรบุรีกันนะครับผม ยังไงก็ก่อนจากกันไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ